ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำหัวเหยื่อสวายดับนะครับนี่ครับสิเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ นานาขอมาหลายนะครับว่าใส่แนวใดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ให้เหยื่อสวายดับเพิ่นใส่ให้เบิ่งนะครับ
ครับนี่นะครับวิธีการใส่หัวเหยื่อสีฟ้าและอัตราส่วนนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่นะครับเหยื่อนะครับเหยื่อ1กิโลนะครับผมเดี๋ยวเขาเทใส่ ครับอยู่ในนี้นะครับเหยื่อ1กิโลในกระคูเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเหยื่อ1กิโลนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ เหยื่อ1กิโลตัวนี้นะครับเราก็ใส่ไปประมาณ1กรัม ประมาณขีดหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับ ประมาณเนี้ย
หัวเหยื่อซอยอีหยังครับหัวเหยื่อ
หัวเหยื่อเป็นหัวเหยื่อร่วมฝูงปลาสวายนะครับ ดึงดูดปลาเข้าฝูงได้ดีนะครับ หัวเหยื่อสีฟ้านะครับเนี่ยนะครับ
โอเค
เนี่ย ปั่นเลยนะครับ
เสร็จแล้วแม่นบ่ปั่นเลย
เดี๋ยวปั่นเลย
สามารถตกปลาอีหยังได้แน่ครับ ตระกูลปลาหนัง
ตระกูลปลาหนังปลาเก็ตกับเขาคือกันครับ ปลาเก็ตปลาหนังกินเบิดนะครับผมหัวเหยื่อสวายนี่ครับหัวเหยื่อรวมฝูงปลานะครับ มันเฮ็ดให้ปลารวมฝูงได้ดีแล้วก็เหยื่อแตกตัวได้ไวปลาเข้าฝูงไวนะครับ เนี่ยนะครับ ปลาสวายมากคักนะครับ หัวเหยื่อรวมฝูงปลาของค่ายสวายดับนะครับโอเคครับ